楽しい日本語。楽しい日本語。
こんにちはสวัสดีครับ
こんにちはสวัสดีค่ะ
รายการทาโนชินิฮงโกหรือสนุกกับภาษาญี่ปุ่นกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ รายการนี้ผลิตและจัดรายการโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากรมการศึกษานอกโรงเรียนกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีผมสิงห์ทองลาภพิเศษพันธ์และคุณแปมศิรินีวัจนะปรีชาสิริคุณอุเอมุระคุณโออิชิครูชาวญี่ปุ่นของเราและเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นของเราอีกหลายท่านมาพบกับคุณผู้ชมเพื่อที่จะฝึกหัดพูดภาษาญี่ปุ่นกันครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้แปมแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ครับรายการทาโนชินิฮงโกหรือสนุกกับภาษาญี่ปุ่นในวันนี้เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับการใช้คำว่านี่ นั่นและโน่น
ค่ะ
คือโคเรโซเรและอาเรกันครับ
ค่ะ
คุณแปมกับคุณผู้ชมพร้อมที่จะไปฝึกหรือยังครับ
ค่ะ แปมพร้อมแล้วค่ะ แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านก็คงจะพร้อมแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับถ้าอย่างนั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับคุณอุเอมุระกับคุณโออิชิกันนะครับซึ่งจะมาฝึก ออกเสียงให้กับพวกเรานะครับโดยทีแรกจะพูดความเร็วช้าๆสองครั้งก่อนหลังจากนั้นก็จะพูดด้วยความเร็วปกติสองครั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คุณแปมและคุณผู้ชมอย่าลืมฝึกออกเสียงตามไปด้วยนะครับเชิญครับ
これは何ですか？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 
それはペンです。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 
これは何ですか？
それはペンです。
これは何ですか？
それはボールペンです。
これは何ですか？
それは紅茶です。
これは何ですか？
それはビールです。
รายการทาโนชินิฮงโกะในวันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆเพิ่มเติมอีกหลายคำด้วยกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้มีคำว่าโคเรกับโซเรคำว่าโคเรนั้นก็คือนี่หรือว่าสิ่งนี้
ค่ะ
ใช้พูดถึงสิ่งที่อยู่ใกล้กับผู้พูดนะครับส่วนคำว่าโซเรหมายถึงนั่นหรือสิ่งนั้นก็จะใช้กับสิ่งที่อยู่ไกลจากผู้พูดแต่ว่าอยู่ใกล้กับผู้ฟังนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
สำหรับประโยคที่ว่าโคเรวะนั่นเดสกะก็จะแปลว่านี่คืออะไรโคเรคือนี่หรือสิ่งนี้นะครับวะก็เป็นคำช่วยที่ชี้ประธานหรือว่าหัวข้อของการสนทนานั่นแปลว่าอะไรเดสนั้นเป็นคำกริยาหมายความว่าเป็นหรือคือส่วนกะก็เป็นคำที่ใส่ท้ายประโยคเพื่อให้เป็นประโยคคำถามนะครับ
ค่ะ これ แปลว่านี่ それ แปลว่านั่น ใช่ไหมคะ อืม
เพราะฉะนั้นเวลาถามว่าโคเรปกติแล้วก็น่าจะต้องตอบด้วยโซเรนะครับคือยกตัวอย่างเช่น
อ๋อ ค่ะ
สมมุติอันนี้คือปากกานะครับที่ผมใช้คำว่าโคเรวะก็เนื่องจากว่าอยู่ใกล้กับผมซึ่งเป็นผู้พูด
อ๋อ ค่ะ
เวลาคุณแปมตอบเนื่องจากว่าอยู่ไกลจากปากกาคุณแปมก็จะต้องตอบด้วยคำว่าโซเร
それ
นะครับสมมติผมถามว่าโคเรวะนั่นเดสกะคุณแปมจะต้องตอบว่า
ค่ะ ค่ะ งั้นแปมก็ต้องตอบว่า นั่นคือปากกา ก็แสดงว่า それはペンですใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปฝึกโต้ตอบกันเลยดีไหมครับเมื่อสักครู่นี้ในบทสนทนานั้นมีคำนามอีกหลายคำที่เราเพิ่งจะเคยเจอกันนะครับคำว่าเพนคือปากกา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นมีคำว่าโบรุเปงนะครับก็แปลว่าปากกาลูกลื่น
อืมค่ะ
ก็เป็นคำทับศัพท์ทั้งเพนและโบรุเปนเป็นคำทับศัพท์จากภาษาอังกฤษนะครับนอกจากนั้นมีคำว่าโคจะคำว่าโคจะแปลว่าชาฝรั่งนะครับแล้วก็มีคำว่าบีรุซึ่งแปลว่าเบียร์ก็เป็นคำทับศัพท์อีกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราไปฝึกโต้ตอบกันเลยดีไหมครับ
ค่ะ ดีค่ะ
โดยครั้งแรกคุณผู้ชมจะต้องฝึกเป็นคนถามก่อนแล้วครูญี่ปุ่นของเราจะเป็นผู้ตอบ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็สลับหน้าที่กันโดยครูญี่ปุ่นจะเป็นผู้ถามและคุณแปมกับคุณผู้ชมก็จะเป็นผู้ตอบนะครับ
อืม
เราไปฝึกโต้ตอบกันเลยดีไหมครับ
ค่ะ
เชิญครับ
それはペンです。
それは紅茶です。
これは何ですか？これは何ですか？
ค่ะวันนี้แปมก็ได้เรียนคำศัพท์ใหม่นะคะโคเรนี่แล้วก็โซเรนั่นทีนี้ก็เหลืออีกคำหนึ่งที่พี่สิงห์ทองพูดตั้งแต่ต้นรายการนะคะคือคำว่าโน่น
อ๋อครับ เมื่อมีคำว่านี่ นั่นก็ต้องมีคำว่าโน่นนะครับ
ค่ะ
คำว่าโน่นในภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่าあれคำว่าあれนั้นจะใช้กับสิ่งที่อยู่ไกลจากทั้งผู้พูดและผู้ฟังนะครับคุณแปมลองออกเสียงดูนะครับあれ
อืม ค่ะ อาเร
ครับดีแล้วครับ これนี่ それนั่นและあれโน่นนะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับรูปประโยคก็จะเหมือนเหมือนกันคือจะใช้ これそれหรือあれก็แล้วแต่แล้วตามด้วยรูปประโยคเดิมเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อืม
เราลองไปฝึกออกเสียงตามคุณครูญี่ปุ่นของเรากันเลยดีไหมครับแล้วหลังจากนั้นเมื่อฝึกคล่องแล้วเราก็ลองไปฝึกโต้ตอบกันเลยครับเชิญครับ
あれは何ですか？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 
あれは電話です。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 
あれは何ですか？
あれは電話です。
あれは何ですか？
あれは時計です。
あれは何ですか？
あれはカメラです。
あれは何ですか？
あれはラジオです。
あれは電話です。
あれは何ですか？
เอาละครับเราก็คงจะได้ฝึกการถามและตอบในประโยคที่ว่านี่นั่นหรือโน่นคืออะไรกันได้คล่องแล้วนะครับ
ค่ะ
ต่อไปเราจะมาฝึกเปลี่ยนรูปประโยคนิดหนึ่งนะครับคือเราจะมาเปลี่ยนเป็นการถามว่านี่คือ
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็การตอบรับว่าใช่แล้ว
อ๋อที่พี่สิงห์ทองพูดนี่หมายความว่าในกรณีที่เรายังไม่แน่ใจว่าของสิ่งนั้นคืออะไรใช่ไหมคะ
ครับ ครับ เพราะว่าในชีวิตจริงของเราเนี่ยนะครับ บางครั้งเราอาจจะเจอของที่เราไม่เคยพบมาเลยในชีวิต หรือว่าของบางอย่างมันอาจจะคล้ายๆกันเช่น
อืมค่ะ
ชาหรือกาแฟ บางทีเรามองแล้วเราไม่ทราบว่าคืออะไร เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องถามให้ชัดเจนว่าสิ่งนี้มันคือชาหรือว่ากาแฟใช่ไหม
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ในสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับ
อืมค่ะงั้นเราไปฝึกออกเสียงกันเลยดีไหมคะ
ครับ เชิญครับ คุณผู้ชมอย่าลืมฝึกออกเสียงตามไปด้วยนะครับ
ค่ะ
これはペンですか？これはペンですか？これはペンですか？
はい、そうです。はい、そうです。はい、そうです。
これは何ですか？
それはペンです。
これはペンですか？
はい、そうです。
これは何ですか？
それはコーヒーです。
これはコーヒーですか？
はい、そうです。
นั่นคือรูปประโยคที่ว่านี่คืออะไร และเมื่อได้รับคำตอบแล้ว เราก็ถามซ้ำเพื่อเป็นการย้ำให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่งว่าอ๋อนั่นคือสิ่งนั้นหรอกหรือนะครับ ตามปกตินั้นเราจะใช้กะในประโยคคำถามด้วยเสียงสูง เช่นโคเรวะเพนเดสกะหมายถึงว่านี่คือปากกาหรือ หรือว่านี่คือปากกาใช่ไหม แต่ในกรณีที่เราจะถามย้ำเพื่อให้เกิดความแน่ใจนั้น เช่นเมื่อเขาบอกว่านี่คือปากกาแล้วเราต้องการจะถามย้ำว่าอ๋อนี่ปากกาหรอกเหรอเราก็จะเปลี่ยนเสียงกะจากเสียงสูงให้เป็นเสียงต่ำจาก
อืม
โคเรวะเพนเดสกะก็จะกลายเป็นโคเรวะเพนเดสกะก็จะหมายถึงว่าอ๋อนี่คือปากกาหรอกหรือนะครับ
อืมこれはペンですかこれはペンですか
ครับถูกต้องครับ
นะคะ
ซึ่งลักษณะการใช้เสียงกะเป็นเสียงสูงหรือกะเป็นในเสียงต่ำนั้นเราสามารถประยุกต์ใช้กับรูปประโยคอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เช่นเมื่อสักครู่นี้มีประโยคว่า so des ซึ่งหมายถึงว่าใช่แล้วเป็นเช่นนั้น เพราะคำว่า so หมายถึงเช่นนั้น des เป็นกริยาที่หมายถึงเป็นหรือคือนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
so des แปลว่าเป็นเช่นนั้น ถ้าเกิดเราจะใช้ so des ka เสียงสูงนะครับ ก็จะหมายถึงเป็นอย่างนั้นหรือ เป็นลักษณะที่ว่าเราไม่เชื่อเราถามว่าเป็นอย่างนั้นหรือนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิด เราต้องการจะถามย้ำคือพอเขาบอกมาแล้ว แล้วเราต้องการจะย้ำว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เราก็จะพูดว่าโซเดสกาเป็นเสียงต่ำนะครับก็จะกลายเป็นว่าอ๋อเป็นอย่างนั้นนั่นเองครับ
อืม อ๋อแค่ออกเสียงสูงต่ำต่างกันนี่ก็ความหมายเปลี่ยนไปเลยนะคะ
ใช่ครับ
ต้องจำไว้ใช้บ้างแล้วล่ะค่ะ
ดีครับ คุณผู้ชมก็อย่าลืม จำไว้ใช้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เอาละครับ เรามาพักกันสักครู่หนึ่ง แล้วไปเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆ ในช่วงของทังโงะกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ เชิญครับ
ค่ะ
単語。
ペン、ペン。鉛筆、鉛筆。消しゴム、消しゴム。はさみ、はさみ。電話、電話。ホッチキス、ホッチキス。
楽しい日本語。
กลับเข้าสู่รายการทาโนชินิฮงโกะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ผู้ที่สนใจภาษาญี่ปุ่น สามารถที่จะสนทนาภาษาญี่ปุ่นอย่างง่ายๆกับชาวญี่ปุ่นครับ
พี่สิงห์ทองคะเมื่อสักครู่นี้เราได้เรียนรู้รูปประโยคว่านี่คือใช่ไหมไปแล้ว แล้วเราก็ตอบรับไปแล้ว แล้วทีนี้ถ้าเราจะตอบปฏิเสธบ้าง อย่างเช่นปากกาหมึกซึมด้านนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดแปมถามว่านี่คือปากกาลูกลื่นใช่ไหม เราก็ต้องปฏิเสธ
ครับ
จะบอกว่ายังไงดีคะ
ครับ เมื่อสักครู่นี้เราฝึกการตอบรับไปแล้ว
ค่ะ
ซึ่งก็จะใช้คำว่าให้ซึ่งแปลว่าใช่ ถูกต้องใช่ไหมครับ ในการปฏิเสธเราก็จะใช้อีกคำหนึ่ง ใช้คำว่าอีเยะซึ่งแปลว่าไม่ใช่ หรือว่าไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ตรงกับคำว่า no ในภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการตอบปฏิเสธที่ง่ายที่สุดก็คือใช้คำว่าอีเยะซึ่งแปลว่าเปล่า หรือว่าไม่ใช่ ถ้าเกิดเราต้องการจะอธิบายต่อไปว่าสิ่งของนั้นคืออะไร เราก็เอาคำนามของสิ่งของนั้นตามด้วย des ซึ่งเป็นคำกริยาแปลว่าเป็นหรือคือนะครับ ตอนนี้เราไปฝึกโต้ตอบกับคุณครูญี่ปุ่นของเราดีไหมครับ
ค่ะ
นะครับโดยครั้งแรกนั้นคุณผู้ชมจะต้องเป็นผู้ถามก่อน แล้วคุณครูญี่ปุ่นของเราจะเป็นฝ่ายตอบนะครับ หลังจากนั้นก็จะสลับกันโดยคุณครูญี่ปุ่นจะเป็นฝ่ายถาม และท่านผู้ชมรวมทั้งคุณแปมจะเป็น
ค่ะ
คนตอบนะครับ
ค่ะ
อย่าลืมฝึกไปด้วยนะครับ จะได้พูดได้คล่องๆนะครับ เราเชิญไปฝึกกันเลยดีไหมครับ เชิญครับ
ค่ะเชิญค่ะ
これはボールペンですか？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 
いいえ、ペンです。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 
これはボールペンですか？
いいえ、ペンです。
これは本ですか？
いいえ、辞書です。
これはジュースですか？
いいえ、ビールです。
いいえ、ペンです。いいえ、辞書です。
これはボールペンですか？これは本ですか？
นอกจากการตอบปฏิเสธด้วยคำว่า อีเยะ แล้วตามด้วยการอธิบายว่าเป็นสิ่งของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นแล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะตอบปฏิเสธด้วยคำว่า อีเยะ แล้วตามด้วยคำว่า จิไงมัส ซึ่งเป็นคำกริยาที่แปลว่าไม่ใช่หรือว่าผิดหรือว่าไม่ถูกต้องด้วยนะครับ ก็จะกลายเป็นรูปประโยคที่ว่า อีเยะ จิไงมัส ซึ่งแปลว่าไม่ใช่ไม่ถูกต้องหรือว่า
อืม
ไม่ใช่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ
อืม いいえ、違います ไม่ใช่ ไม่ถูกต้อง อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ถูกต้องแล้วครับ สำเนียงเกือบดีแล้วครับ เดี๋ยวเราคงจะต้องไปฝึกกันอีกสักเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คำว่า อีเยะ จิไงมัส นั้นเราสามารถใช้ในหลายโอกาสนะครับ เช่นเวลามีใครมาถามอะไรเราอาจจะไม่ต้องเป็นสิ่งของก็ได้ อาจจะถามว่าคุณเป็นคนนั้นคนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็สามารถตอบว่า อีเยะ จิไงมัส ไม่ใช่ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ ไม่ถูกต้องนะครับ
อืมค่ะ
เอาละครับ เราจะไปฝึกกับคุณครูชาวญี่ปุ่นของเรานะครับ
ค่ะ
คุณครูจะออกเสียงช้าๆสองครั้งก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะออกด้วยความเร็วปกติอีกสองครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปฝึกการโต้ตอบกับคุณครูญี่ปุ่นของเราเลยนะครับเชิญครับ
ค่ะ
これは本ですか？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 
いいえ、違います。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 
これは本ですか？
いいえ、違います。
これはボールペンですか？
いいえ、違います。
それはジュースですか？
いいえ、違います。
あれは時計ですか？
いいえ、違います。
いいえ、違います。いいえ、違います。
これは本ですか？これはボールペンですか？
เป็นยังไงบ้างครับ ลองฝึกออกเสียงตามครูญี่ปุ่นได้ทันไหมครับ ตอนใหม่ๆก็อาจจะยังสับสนหรือว่ายังยากอยู่สักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าหากได้ฝึกมากๆแล้วก็คงจะมีโอกาสได้ไปใช้สนทนากับเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นได้นะครับ
ค่ะแปมก็มีเพื่อนชาวญี่ปุ่นอยู่ สองสาม คนนะคะ จะลองฝึกไปพูดกับเขาดูนะคะ เขาคงแปลกใจนะคะที่แปมพูดภาษาเขาได้
ครับ เป็นการสร้างมิตรภาพแล้วก็ได้เพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
อืม
รายการทาโนชินิฮงโกะในวันนี้เวลาใกล้จะหมดลงแล้วนะครับ เราไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนมากันในวันนี้อีกครั้งหนึ่งดีไหมครับ เชิญครับ
これは何ですか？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 
それはペンです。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 
これは何ですか？
それはペンです。
これは何ですか？
それはボールペンです。
これは何ですか？
それは紅茶です。
これは何ですか？
それはビールです。
あれは何ですか？